ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับน้องเคนนี่และอีกแล้วนะครับ วันนี้เคนนี่ Thai Cook and Travel นะครับ วันนี้มาในเมนู การถนอมอาหารนะครับ วันนี้จะมาทำแยมนะครับ เป็นแบล็คเบอรี่ ที่เขาเกิดตามธรรมชาตินะครับ น้องเคนนี่ไปเดินออกกำลังกายมานะครับ ปรากฏว่าได้แบล็คเบอรี่มานะครับ ทีแรกว่าจะเก็บมาทาน คู่กับ โยเกิร์ตนะครับ หรือว่าทานคู่กับมุสลี่ ปรากฏว่าได้เยอะครับเพื่อนๆ ก็เลยจะลองทำเมนูการถนอมอาหารนะครับ ก็เลยจะลองทำแยมดูนะครับเพื่อนๆ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำง่ายๆกันเลยนะครับ จะทำเก็บไว้ทานนะครับเพื่อนๆ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำ และส่วนผสมง่ายๆกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำแจมนะครับเพื่อนๆ เป็นแบล็คเบอรี่นะครับ น้องเคนนี่ไปเดิน ออกกำลังกายมานะครับ พอดีไปเจอนะครับ เป็นเขาเกิดตามธรรมชาตินะครับ โอ้ปีนี้เก็บได้เยอะนะครับ เลยจะลองทำเป็นแยมดูนะครับเพื่อนๆ เรามาดูว่าเป็น marmalade นะครับ เป็นแจมว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆสดๆเลยนะครับเขาสุกงอมหวานหอมออกรสเปรี้ยวนิดๆนะครับเพื่อนๆ ครับเรามาดูนะครับส่วนผสมง่ายๆนะครับน้องเคนนี่จะทำเป็นแยมเก็บไว้ทานนะครับ ก็จะมีแบล็คเบอรี่นะคะเป็นแบล็คเบอรี่ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูสิ สุกเยอะเลยนะครับ600 กรัมนะครับเพื่อนๆครึ่งกิโลกว่าๆนะครับ เราจะเติมน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเป็นน้ำตาลพิเศษนะครับ Gelierzucker นะครับ sugar เป็นน้ำตาลที่สำหรับทำแยมนะครับ ไม่ใช่น้ำตาลธรรมดานะครับ หรือ preserve sugar นะครับ นั่นเองนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ เวลาเราจะทำแยมไว้ทานนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำง่ายๆกันเลยนะครับ ว่าแยมบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ของน้องเคนนี่จะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับน้องเคนนี่ก็จะนำแบล็คเบอรี่ลงไป ปั่นพอให้เขาละเอียดนิดหน่อยนะครับไม่ให้เขา เป็นก้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะนำลงไปปั่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำไป ต้มกวนกับน้ำตาลกิเรียสนะครับหรือน้ำตาลที่ใช้สำหรับทำแยมนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำการ ปั่นให้เขาละเอียดนะครับ ครับตอนทำก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะกระเด็นนะครับเพื่อนๆ โอ้กระเด็นเลยนะ เราปั่นแล้วก็จะละเอียดแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปกวนนะครับทำเป็นแจมขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับพอเราปั่นน้ำแบล็คเบอรี่นะครับได้แล้วนะครับเราจะนำลงไปกวนนะครับหรือลงไปต้มกับน้ำตาลนะครับเพื่อนๆนำลงไปเลยนะครับเปิดไฟนะครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆสีของเขาเสร็จแล้วนะครับเราจะเติมน้ำตาล Gelierzucker นะครับลงไปนะครับเพื่อนๆหรือน้ำตาลสำหรับทำแจมนั่นเองนะครับลงไปกวนกับเขานะครับ เราจะรอให้เขาเดือดนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณ3นาทีนะครับเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเพื่อนๆน้องเคนนี่ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้นะครับปกติจะเก็บได้ประมาณกำสองกำแล้วก็มาทานกับโยเกิร์ตนะครับเขาอร่อยปกติแล้ว ปีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับน้องเคนนี่เก็บแล้วได้ประมาณครึ่งกิโลเลยนะครับเพื่อนๆเลยจะลองทำแจม ไว้ทานนะครับชอบทานนะครับถ้าซื้อตาม ซุปเปอร์มาร์ทนะครับ ร้านค้านะครับเขาก็จะมี โดยตรงปกติแล้วจะเป็น ผลไม้รวมที่เก็บมาจากป่านะครับก็จะทำเป็นแยมน้องเคนนี่ชอบทานกับขนมปังอร่อยมากเลยนะครับแต่นี่ก็ลองทำทานเองนะครับว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารอดูนะครับให้เขา เดือดสักพักนะครับหลังจากเดือดนะครับเราจะ กวนเขาไปแค่3นาทีนะคะสวยงามมากเลยครับ
สี
เขาจะออกไม่ดำนะครับเป็นออกแดงแดงนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จับเวลา 3 นาทีนะครับ หลังจากผ่านไป 3 นาทีนะครับ น้องเคนนี่ก็จะหยุดกวนเขานะครับเพื่อนๆ ลดไฟลงนิดหน่อยก็ได้นะครับ เพราะค่อนข้างจะกระเด็นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ กระจุยกระจายออกไปเลยนะครับ ปกติแล้วน้ำตาล Gelierzucker นะครับเพื่อนๆ สามารถทำได้ ผลไม้เกือบทุกชนิดนะครับทำเป็นแจมไว้รับประทานนะครับ หน้าฤดูกาลนะครับ สตรอเบอรี่ก็ทำได้นะครับ หรือจะเป็น ลูกพลัมนะครับ หรือ ผลไม้ที่เกิดตาม ฤดูกาลนะครับของยุโรปนะครับ เป็นบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่นะครับ มีหลายชนิดมากเลยนะครับ สามารถทำไว้ทานเป็นแยมได้นะครับ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับ แต่สำหรับปีนี้สตรอเบอรี่ค่อนข้างที่จะ อากาศแปรปรวนนะครับ เขาก็ค่อนข้างที่จะปิดสวนสตรอเบอรี่เร็วนะครับ น้องเคนนี่ได้ไปแค่รอบเดียวก็เลยได้ทำแค่สตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ ที่ทำคลิปลงไปฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับ ปกติแล้วน้องเคนนี่จะทำเป็นสตรอเบอรี่แผ่นนะครับ เก็บไว้ทานหรือเมื่อตอนกลับเมืองไทยก็จะเอาไปฝากเพื่อนๆที่เมืองไทยกันนะครับ แต่ปีนี้เขาปิดสวนแล้วนะครับ ครับโอเค เดี๋ยวน้องเคนนี่ปิดไฟ ลดไฟลงนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะได้เวลา 3 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่ก็จะทำการตั้งเข้าไว้ให้เย็นหลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าไปใส่ขวดโหลหรือภาชนะสำหรับเก็บไว้ทานเป็นแยมนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับเขาเริ่ม เหนียวเข้มข้นแล้วนะครับเพื่อนๆ น้องเคนนี่ชิมรสชาติดูหน่อยสิครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง รสชาติอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ รสชาติเขาไม่หวานนะครับ แล้ว ออกอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ นี่คือผลดีของผลไม้ ที่เขาเกิดตามธรรมชาตินะครับ เขามีปลูกนะครับเพื่อนๆลูกใหญ่มากเลยครับ ถ้าเขาปลูกถ้าซื้อตามซุปเปอร์มาร์ทนะครับ ครับโอเคแล้วนะครับ ได้เวลา 3 นาที น้องเคนนี่ปิดไฟเดี๋ยวตั้งเขา ไว้นะครับเพื่อนๆ เราไปดูกันว่าแยมแบล็คเบอรี่สไตล์น้องเคนนี่นะครับ ปีนี้โชคดีมากเลยครับ ได้ทำแยมที่เก็บจากผลไม้ป่าเองนะครับ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันนี้ปกติซื้อทานอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำเก็บไว้ยกเว้นเป็นสตรอเบอรี่จะทำทานไว้ เองนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่พาไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับสำหรับนี่ก็คือแบล็คเบอร์รี่ที่กวนเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเราจะนำไปใส่ภาชนะนะครับน้องเคนนี่ได้เตรียมขวดโหลไว้นะคะภาชนะแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำลงไปใส่ภาชนะนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาเก็บไว้ทานได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่ขอตัว ตักใส่ภาชนะนะครับเรามาดูนะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับหลังจากเราตักใส่ภาชนะนะครับไม่ต้องเต็มมากนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ปิดลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับดูนะครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเมนูแยมแบล็คเบอร์รี่นะครับผลไม้ป่าที่น้องเคนนี่เก็บมาได้นะครับทำออกมาได้4ขวดโหลนะครับเพื่อนๆง่ายๆนะครับทำไม่ยุ่งยากขั้นตอนนะครับขอให้มีน้ำตาลที่ใช้ในการทำแยมนะครับก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับเราสามารถเก็บถนอมอาหารไว้ทานนะครับหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสีสันสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่น้องเคนนี่เหลือจากใส่ขวดนะครับน้องเคนนี่จะทานคู่กับขนมปังนะครับสวีดิชนะครับเป็นขนมปัง ที่ กรอบนะครับเราจะลองทานคู่กับแยมนะครับเราจะใส่ปกติจะใส่ เนยทาเนยนะครับแต่น้องเคนนี่จะทานในส่วนนี้นะครับ หน้าตาน่าทานอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้องเคนนี่จะลองทานดูนะครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆไม่หวานไม่เปรี้ยวนะครับออกกลมกล่อมนะครับ ลองทำทานดูนะครับเพื่อนๆ confirm ครับ
ครับสวัสดีครับเมนูการถนอมอาหารนะครับแยมแบล็คเบอร์รี่นะครับที่น้องเคนนี่เก็บมาได้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นแยมใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆดูหน้าตาสีสันเขาสวยงามนะครับเห็นเขาสีออกจะดำๆคล้ำๆนะครับแต่พอเรานำไปต้ม กวนกับน้ำตาลนะครับเขาจะออกเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชม คลิปของน้องเคนนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับน้องเคนนี่ได้ตั้งใจทำทุกคลิปผลิตทุกคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ Hi, dear friends. Thank you for watching my video and I hope you enjoy my video and again hope you try out my recipe. Have a nice day.
Liebe Leute,
Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคลิป I hope to see you again next video. Have a nice day. Auf Wiedersehen. Tschüss.